Say hi ครับทุกคนเจอกับพัดอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ โอ้โห เสียงดังมาก <laughs> เสียงลากกระเป๋าดังมาก ขอฝากให้ทุกคนกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งของ Plustor Channel นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้นะครับพัดจะไปแบบทำสารพัดอย่างเลย ด้วยความที่เราแบบว่าเป็นเจ้าพ่อ Activity ใช่ไหม ก็ไม่อยากให้เสียโอกาสคือเรามาทำคลิป Vlog ที่เป็น one day one day for activity กับพลัสเตอร์แล้วกัน ไปดูกันว่าพลัสเตอร์จะพาทุกคนไปทำอะไรบ้างนะครับ แล้วในชีวิตประจำวันของพัดเนี่ยวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยพัดทำอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นจากไปไหนนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาเริ่มกันที่ก่อนจะออกจากคอนโดนะครับ เราก็ต้องแบบว่าไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะฮะว่าเราจะออกไปข้างนอกนะ เราก็ต้องถวายน้ำถวายดอกไม้กับท่านนะฮะมูเตลูก็ต้องมานะครับนาทีนี้ เอาล่ะครับ เริ่มต้นวันดีๆของเรานะครับ วันหยุดของเราเนี่ยเราเริ่มต้นกันที่กิน <laughs> เรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับแบบวัยอย่างเราเด็กกำลังอ้วนอย่างเรานะฮะโอเค เราเริ่มกันที่อเวนิวรัชโยธินนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันมีราเมงข้อสอบ ซึ่งราเมงข้อสอบนี่เป็นราเมงที่แบบว่าถูกใจอ่ะ แล้วก็ไปญี่ปุ่นทุกครั้งเนี่ยต้องกินครับผมไปกินราเมงข้อสอบกัน โอเคครับทุกคนเราจะมาทำข้อสอบกันนะครับ ซึ่งข้อสอบของเราก็ยากมากเลือกสิ่งที่เราอยากกินนั่นเองฮะก็ต้องบอกมีชื่อมีโต๊ะสอบมีรหัสวิชาว่าสั้น <laughs> ระดับความนุ่มของเส้นก็จะเอาเป็นปกติแล้วกันหมูชาชูหมูไม่ติดมัน ต้นหอมไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่ ระดับความเผ็ด 6 ก็คือแม็กเขามีเต็มที่อยู่แค่3ไงเราก็ใส่เพิ่มแต่เขาเขียนว่าได้ไม่เกิน7นะแต่กินไม่ได้ <laughs> น้ำซุปก็เอาเป็นปานกลางแล้วกันชอบแบบไม่เข้มมากความมันก็คือไม่มัน โอเคครับคุณครู บ๊ายบาย บ๊ายบายเรียบร้อยรอคุณครูมาส่งอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ มีช้อนมีทิชชู่มีตะเกียบ นะครับ สามารถแบบว่ากดน้ำเองได้ ตรงนี้ โอเคไอติมก็จะมีทั้งหมด2รสชาติ มีมัทฉะแล้วก็มี ยูสุ นะครับเขาบอกว่า3นาทีแล้วคุณจะ enjoy
ทำไมอ่ะแล้วกินนาทีแรกนาทีที่สองอ่ะ
เพราะว่ากินหมด ชิมจักหน่อย
อันนี้อะไรมัทฉะ
ใช่ ยูสุนะครับ โคตรดีเลยอ่ะ
ชาเขียวอ่ะ
ดีนะเพราะว่าจริงๆแล้วคนอยากกินชาเขียวอ่ะคืออยากกินคือไม่รู้นะส่วนตัวเนี่ยชอบชาเขียวที่เป็นแบบว่าชาเขียวเข้มๆที่ไม่ได้เป็นแบบว่าชาเขียวแบบผสมนมมากมายอ่ะแล้วตอนนี้ที่นี่คือเขามีแบบว่าหลายสาขาเลยนะสมัยก่อนที่แบบมากินครั้งแรกนะคือแบบว่าต้องสรรหาไม่พอเราต้องต่อคิวแบบยาวมากคือจำได้ว่าเคยต่อคิวตอน5
อืมมันก็อร่อย
ทุ่มแล้วได้กินเกือบตอนตี 2พีคมากตอนนั้นเนี่ย แต่สุดท้ายก็คือรอ <laughs> ทำได้อย่างเดียวคือรอเพราะว่าอยากกินแล้วก็อยากลองนะอันนี้คือต้นกำเนิดของเขาเนี่ยมาจากฟุกุโอกะใช่ฟุกุโอกะรสชาติก็แบบคือมาเหมือนกันเลยคือเป็นอีก choice หนึ่งที่ดีสำหรับราเมงอ่ะโอเค เราอยู่กันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับเราจะมาตัดผมกันนะครับแต่ว่าคนเยอะมากแล้วก็ขึ้นมาแล้วตัดผมเมื่อกี้นี้เขาบอกให้รอประมาณ20 นาทีเดี๋ยวเขาจะโทรมาบอกว่าโอเคขึ้นไปตัดผมได้แล้วแต่ว่าตอนนี้มันรอมาเดินเล่นก่อนใครว่าห้างคนน้อยวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างนี้ไม่จริงอะไม่จริงใช่ไหม
ไม่จริงไม่จริง
คือคนโคตรเยอะเลยดูด้านหลังนี่ โคตรแบบว่าโอ้โหมาหือมาคือคนออกมาช้อปปิ้งกันเยอะมากแล้วเราก็เลยเกิดไอเดียว่าฉันจะต้องช้อปปิ้งเพราะมันเป็นแบบว่าอุปทานหมู่นะฮะ โอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะทำอะไรทั้งหลายทั้งปวงคือพัดเนี่ยเป็นคนติดกาแฟมากคือต้องกินกาแฟแบบว่ากินทุกวันจริงๆอย่างน้อยก็คือแบบว่าวันละ1แก้วซึ่งกาแฟที่พัดโปรดปรานมากที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือแบบว่าเจ้านี่ติ้งนี่คือ cold brew นะครับ cold brew เป็นกาแฟสกัดเย็นนะครับนี่ชอบกินกาแฟจนแบบว่าต้องไปแบบเป็นบาริสต้านะครับก็คือแบบว่าจบเลอกระดองเบอร์มาเลยทีเดียวจองคิวแบบว่านาน3เดือนเลยได้ไป cert พร้อมก็คือรู้ว่ากาแฟ อะไรดีอะไรที่แบบว่าตัวไหนที่มามันเป็นยังไงนะครับกาแฟ cold brew เนี่ยเล่าก่อนเลยคือ cold brew เนี่ยเป็นกาแฟสกัดเย็นนะครับซึ่งจะต่างจากอเมริกาโน่คืออเมริกาโน่เนี่ยจะเป็นที่แบบว่าออกมาจากเครื่องชงเอสเพรสโซ่นะครับแต่ว่าอันเนี้ยความดีความงามของเขาคือเขามาจากการสกัดเย็นซึ่งสกัดเย็นเนี่ยจะมีการใช้ระยะเวลาที่ชงที่ค่อนข้างนานกว่าอเมริกาโน่นะครับคืออเมริกาโน่คือกาแฟร้อนเทใส่น้ำเปล่าก็คือจบเลยใส่น้ำแข็งจบจะกินร้อนก็คือใส่น้ำร้อนแค่นั้นจบเลยก็จะมีความที่แบบว่าเข้มกว่าแต่ถ้า cold brew ข้องจริงแล้วระดับคาเฟอีน cold brew มากกว่าแต่ว่าจะให้รสชาติที่นุ่มกว่าดูมีความรู้ใช่ไหมโอเคได้กาแฟแล้ว ดีสดชื่นเดี๋ยวเราไปตัดผมกันดีกว่าครับ ต้องพูดถึงปัญหาเรื่องผมของพัดก่อนคือพัดเนี่ยเป็นคนที่ผมยาวไวมากตรงนี้มันจะแบบถ้าไม่ซอยออกอะมันจะแบบป่องๆแล้วมันจะทำให้หัวดูโตไงแล้วยิ่งจะแบบดูหน้าแบบหน้าตอบลงไปอีกแล้วก็จะดูโทรมด้วยวันนี้เลยต้องจัดการนะครับซึ่งพัดตัดผมนี้เนี่ยกับช่างคนเนี่ยมาเป็นเวลาแบบว่าจำไม่ได้อะเอาเป็นว่าหลายปีแล้วกันเดี๋ยวเรามาตัดผมกันนะครับทรงผมยอดฮิตของพัดเลยก็คือไม่ทำอะไรมากซอยอย่างเดียว <laughs> แล้วก็ด้านข้างนิดหน่อยครับน่าเขาเรียกว่าทรงแบบเหมือนน่าจะเป็น undercut มั้งโอเคตัดผมกันครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสั้นไหมเรียกว่าเด็กชายพลัสเตอร์นะอันนี้คือทรงที่พัดรู้สึกว่า happy สุดแล้วทำไมถึง happy เพราะว่ามันแบบด้วยความที่เราเป็นคนสระผมบ่อยมากแล้วคือต้องตัดบ่อยเหมือนกันก็เลยจะต้องแบบว่าตัดให้สั้นนิดนึง จริงๆแล้วคิดว่าวันนี้น่าจะดูหนังคืออยากดูแบบลายามากเขาบอกว่าดีมากแต่ว่าตอนนี้คือ ทันหรือเปล่าวะ เดี๋ยวต้องดูรอบหนังเพราะว่าเรามีนวดที่ดีวาน่าตอน 5 โมงเย็นนะครับที่สาขาทองหล่อตอนนี้เราอยู่ลาดพร้าวไงจะมีเวลาเหลืออยู่ประมาณบ่ายสองเฉียดฉิวอ่ะน่าจะไม่ทันแน่เลยเดี๋ยวไปดูรอบหนังกันก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาตอบกันว่าจะไปไหนต่อหลังจากดีวาน่าแล้วเราก็จะ no plan <laughs> โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตัดผมก็แล้วกินก็แล้วดูหนังไม่ทันมาต่อกันที่นวดแล้วครับที่ดีวาน่านะครับอันนี้เป็นสาขาทองหล่อวันนี้นวดอะไร
ใช่ครับ แต่วันนี้เราเป็นโปรแกรมพิเศษนะครับ เป็นโปรแกรมสำหรับหน้าร้อนเลย เกี่ยวกับมะม่วง
ก็คือโปรแกรมนี้มันเป็นโปรแกรมที่แบบว่า จัดมาเฉพาะซีซั่นนี้ก็คือหน้าร้อนนี้หน้าร้อนเนี่ยควรจะแบบว่ากินมะม่วงใช่ไหมก็คือนวดครั้งเนี่ยก็เป็นนวดแบบมะม่วงกิมมิคของเขาเนี่ยเป็นการเอาน่าจะเป็นแชมเปญไหมมาราดตัวอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็คือแชมเปญนะครับที่เป็นแบบว่าแชมเปญมะม่วงมาไว้ราดตัวเรานะครับ <laughs> ไม่ต้องกินเข้าปากนะราดไปเลย
ลาไทยเอาไหม
<laughs> เดี๋ยวเราไปนวดกันดีกว่านะฮะโอเค เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อมจะนวดแล้วเราใช้เวลานวดประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งก็คือมันไม่ได้แค่นวดอย่างเดียวไงมันเป็นสปาแบบทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแบบขัดพงขัดผิวนวดแช่ราดสุดยอดครบเลยวันนี้เรียกว่ายังไงก็ต้องปังแน่นอนสำหรับการดูแลผิวในคอร์สนี้นะครับ
หมักกี้ยังไม่จบ นี่เป็นขั้นตอนที่แบบว่าขั้นกลางระหว่างการนวดนะครับ ต่อไปเราจะไปนวดกัน แต่ตอนนี้ไฮไลท์ของเราคือการกินราดแชมเปญมะม่วงแล้วไม่จบนะครับ ก็คือมะม่วงต้นเดียวกัน ไม่ใช่ ต้องมานั่งกินมะม่วงก่อน มะม่วงอร่อยเลย
ปิดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันหยุดที่แท้ทรูของเราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โอ้โหเดาได้เลยเห็นอย่างนี้ถนนเยาวราชแน่นอนครับ
โอเคก็นวดเสร็จแล้วนะครับต้องมากิน เรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่มันเป็นหน้าที่
มันเป็นหน้าที่ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะครับ
ถนนเยาวราชแน่นอนครับ
ถนนเยาวราชที่นี่ชื่อถนนเยาวราชเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ย่านเยาวราชเหรอ
ก็ย่านเยาวราชด้วยถนนเยาวราชด้วย